สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องเช เช เพครับ วันนี้เราจะมาเล่นรถคันน้อยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาเล่นกันเลยครับ
มีรถอะไรบ้างครับ
มีรถตักหมุนได้ อันนี้ก็รถน้ำมัน
ครับ
รถตักล้อตะขาบแบบหมุนได้นะคะ
ครับ
อันนี้ก็รถดั้มรถแมคโครล้อตะขาบ
น้ำ
เมทัลเลอร์
ครับมันลงเทรลเลอร์ได้ไหม
อันนี้ก็รถหม้อปูน
รถโม่ปูน
ไม่ค่ะ
อ๋อมันลงไม่ได้ใช่ไหม
แต่มันหมุนได้
อ๋อมันได้เอาไปเลยครับวันนี้จะมาทำอะไรกัน
ขุดทางถนน
น้ำท่วมนี่ถนนน้ำท่วม ครับ
พอวันนี้ฝนตก
ครับใช้ถนนมากไปเลย
ตักก้อน เชขุดเป็นรูป TNT
TNT
แปลว่าอะไรอะ
ไม่รู้
เพื่อนเชชอบเรียกมันแปลว่าระเบิด
ระเบิด TNT ใช่ไหม
ใช่ ช่อง TNT ก็มี นะ เลยโอ้โหตักก้อนหินได้อันใหญ่ อ่ะ หนึ่งอัน ตักก้อนหินดีกว่า สองอัน ก้อนใหญ่ใช้มือช่วย อ่ะนี่ได้แล้ว ชึบ หนึ่งคันปึ๊บมาถึงแล้วบิด เทไปถึงฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ครับเอาถึงเกาะตรงนี้เป็นเกาะเกาะน้อยๆก็ได้
ใช่ขอน้อยๆ คันนี้ นี่โกยให้ได้ดินเยอะๆ อะไรเนี่ย เอาหลุด
ที่ตักหลุดนะครับตอนนี้ซ่อมก่อน
ฟอก ก็ได้แล้ว ไปเลย อุ้ยหลุดอีกแล้ว
ครับใช้อีกคันก็ได้ครับ อันนั้นมันตักไม่ได้มันอยู่สูงต้องใช้ที่แขนยาวๆ
ใช่ หมุนไม่ได้ เดี๋ยวก่อน ทำแบบนี้นะ
นี่ลังกาตัก
ใช่
คันนู้นล่ะคันสีน้ำเงินนั่นไง
ผิดเงินไหนอะ
นู่นไงใช่
เหรอ โค ขุดใกล้ๆดีกว่า อุ้ยหลุดอีกแล้ว อะไรเนี่ย มันชอบ นี่นะครับเรารถมาเพิ่มแล้วคันนี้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 
ครับ
ไว้บดทาง เดี๋ยวเรามาทำกันเลย จีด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  นี้ ตัก อึ๊บ อึ๊บ ดัน อึ๊บ ตัก อึ๊บ อ่ะ อึ๊บอ่ะ ปิด ทำทาง รถบด
ต้องตักทีละหลายหลายๆคันเลย
ใช่
จะได้เสร็จเร็ว
ใช่
รถดั้มมีกี่คันเอาไปใส่เลย
1 2 3รถดั้มมี3 คัน เฮ้ยใช้คันนี้ ที ทีที อันนี้ลอยนะเพราะมันฟึบลงแบบนี้ไม่ได้นี่มันฟึบลงไม่ได้
คันน้อย คันน้อยมือบังเลย
แบบนี้เลย ตักได้เยอะ
โอ้เยอะมากเลย เอ้ยอืม
ปิดปิด
อืม
ใช้มือช่วยเพราะคันนี้มันใหญ่ ใหญ่ เริ่มเล็กเล็กมาก ปิดจะเทรวมกันทั้ง3 คันเลย
เสียง เสียงรถหกล้อ ลั่นลั่นปังปัง
อุ้ย อุ้ยพอดีเลย ก็เทตรงนี้อันนี้เทตรงนี้ อันนี้ เทตรงนี้ เอ้ย รถโบ๊ท
ทำทางข้ามแม่น้ำ
น้ำท่วม
ทำทางไปเกาะน้อย ได้ยัง มันต้องไปแบบนี้ดิ
ก็เททีละนิดทีละนิด เทไปเออ
นี่ ต้องช่วยคันนี้ เพราะคันนี้ติดเกาะ ทำลึกๆแล้วคันนี้ติดเกาะออกไม่ได้ นี่เลย จะตักได้เยอะ ตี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  เอ้ยรีบอ่ะ ลอยเอาได้ เพราะคนนี้มันยกไม่ได้ติดออกแล้ว ยึบมา ปิดปิดปิด อืม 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 รถบด รถบด ได้ยัง ชิดชิด ได้แล้วไปถึงยัง <laughs> ไม่ถึง ติดลมพอดี เรียบเรียบ เรียบเรียบ แล้ว มาแล้ว
เดี๋ยว
ใหญ่มาแล้ว
เอาหินมาส่งครับเอาหินมาส่ง
หินมาส่ง
ไอ
เลยเททีเดียว ให้ดูเททีเดียว ทีทีที ปื้อปื้อปื้อ รถบด รถบด แต่เชใช้มือช่วย เพราะมันยากหนี ให้มันตรงตรง เดี๋ยวมา ต้องใช้ดิน โปะด้วยใช่ไหม เนี่ยแบบเนี้ย
ครับ
จะทำให้ดู ก่อน ใช้ดินโปะด้วย
เทคอนกรีต
ปูน
เอาปูน
ปูน สมมุติว่ามันเป็นปูน เทปูนเทปูน
รถปูนด้วยกันน้อย
เทปูน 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 ปูนเกือบได้แล้ว เทปูน
รู้สึกว่าทางมันไม่เท่ากันนะ
เทปูน ดินหมดดินหมดขุด ขุด ขุด ขุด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  ได้แล้ว เทปูน ตึ๊ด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 ถอยเทปูน จึ๊บจึ๊บจึ๊บเพิ่มดิน ตึ๊ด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 เทปูน
แล้วสัตว์ประหลาดก็โผล่ออกมา
กับนายโดเสาก็โผล่ออกมา
ไดโนเสาร์ยักษ์โผล่ออกมา มันจะมาจิกรถหรือเปล่านั่น
ไก่
ไดโนเสาร์
เทปูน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 
เข้าใจว่าเป็นอาหารของมันหรือเปล่า เฮ้ย
มันกินดิน
ดูสิมันจะคาบรถได้ไหม
ไปไหนอะ
สนิทกับพี่เชมากเลยรู้สึกว่าสนิทกับพี่เชมากเลย มันไม่กลัวแม้แต่ มันจะเขมือบรถแล้วเอา
ตุ้ม
สัตว์ประหลาดเหยียบรถ
รถบด สับประหลาดไปแล้ว โอ้โหมันกินหินเป็นด้วย หินน้อย
ประหลาดมาเทียบเอาสัตว์ประหลาด
สัตว์ประหลาดมาอีกแล้ว ตัวเดิม ที่จริงแล้วแมคโครช่วย โอ้ยคันนี้ก็คว่ำ
ใช้คันไหนอีก
ไก่ช่วย
เดี๋ยว ตอนสุดท้ายพ่อจะเรียกไก่มาให้หมดเลย
ตอนสุดท้ายเรียกไก่มาให้หมดเลยนะพ่อ ตึ๊ดแล้วคันนี้ช่วย
ใจเย็นใจเย็น
อย่าพึ่งพ่อไปเดินไปเลยจะเสร็จแล้ว นี่เสร็จแล้วทำสะพานเสร็จแล้วด้วย นี่
เช็ดพูดเสร็จก่อน
ยังไง ผ่านสวยมาก แต่มันยังไม่ค่อยเหมือนนะคะ ได้ เกาะ
พ่อรู้แล้ว
โอ้ฝูงไก่ มาเสร็จแล้ว พ่อครับเรียกไก่มายังขุดเสร็จแล้ว
ยัง เล่นอันนี้ไปก่อนเลยเดี๋ยวพ่อรู้แล้ว
ค่ะ อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งที่ข้างล่างนี้ให้ผมด้วยนะครับ และ ดูคลิปใหม่ได้ในเวลา 2 ทุ่มนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย